ทำนาปีแล้งส่วน แต่ว่าปีนี้น่าจะไม่มีปัญหาเพราะปีที่ผ่านมาก็ไม่มีก่อนถึงร้อยเอ็ด
หากไม่ได้รับการแก้ไขจะทำให้เกิดความเสียหาย มีมติเห็นชอบให้โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาว พิจารณาแนวทางการปรับปรุงโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาให้มีประสิทธิภาพของการชลประทานเพิ่มขึ้น กำหนดไว้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจึงต้องอาศัยการศึกษาสอดคล้องกับความต้องการของทุกฝ่ายโดยที่ผ่านมา โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์
สอน ในช่วงเช้านี้นะครับท่านมีภารกิจที่อำเภอสมเด็จ นะครับชาติเมื่อสักครู่โดยภาพรวมของจังหวัดกาฬสินธุ์เองนะครับอาชีพเกษตรกรรมแต่ว่าเกษตรกรรมที่ใช้น้ำค่อนข้างที่จะน้อยเกินไปในความมุมมองของจังหวัดและก็มีมาอย่างยาวนาน แต่ทำอย่างไรครับปริมาณน้ำนี้ นะครับถ้าเราอยู่อย่างนี้ที่ที่ใช้ประกอบเกษตรกรรมโดยอาศัยเขื่อนลำปาวดอนพื้นที่เสมอราบเรียบเหมือนภาคกลางแทบไม่มี ที่สูง นะครับและประโยชน์ไม่ได้ เพราะไม่มีระบบโชบันเขื่อนและใต้เขื่อน ได้รับผลปัญหานี้มันเกิดอยู่ตลอดนะครับ ถึงแม้น้ำในเขื่อนในช่วงเมษา มีนานะครับแต่นะครับบริหารการน้ำของประชาชนยัง มีแต่ปลายน้ำปัญหาเกิดครับเนื่องจากน้ำด้วยกัน ทุกภาคส่วนทำให้ทำนาและเกษตรกรรมไม่สามารถที่ยกนาหนีจากกันได้ทำอย่างไรน้ำที่มีอยู่ใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดของพี่น้องประชาชนจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งสิ้นแปดอำเภอ เก้าแสนแปดหมื่นกว่าคน
ที่ระลึกแล้วนะคะจะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันเดี๋ยวขออนุญาตถ่าย
ถอยเข้านะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะอีกช็อตหนึ่งจะเป็นการถ่ายขึ้นด้วยนะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะอยู่ตรงที่โต๊ะก็ได้ค่ะ
สอง ขออีกรูปนะครับ หนึ่งสอง ขออีกรูปครับ
เป็นการรวมพลังกันนะคะในการที่จะปรับปรุงระบบ
ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนิดเดียวครับ ช่วงเวลานั้นเนี่ยเสาร์อาทิตย์ทางบริษัทที่ปรึกษาได้ได้ทำนะครับ หรือได้วางโครงการไว้เนี่ยนะครับ ก็ อันนี้เป็นเรื่องของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่โครงการส่งน้ำและรักษาลำปาวนะครับ ไม่ผิด เมื่อสักสิบพี่ลือชัยที่สิบกว่าปีที่แล้วไม่ผิดที่ว่าก่อสร้างใหญ่มาปรับปรุงหนึ่งครั้งใช่ไหมฮะ นะฮะแล้วก็เราเป็นเรื่องปรับปรุงตัวเขื่ ขื่อนนะครับ ปรับปรุงเรื่องของอาคารควบคุมน้ำนะครับ แล้วก็ทำเรื่องศูนย์ตอนนี้ในอนาคตอันใกล้นะครับ หลังจากที่ หากได้รับอนุมัติหรือกลุ่มผู้ใช้น้ำหากมีอะไรจะต้องนำเสนอผ่านเวทีนี้นะครับ ก็ขอให้นำเสนอได้อย่างเต็มที่นะครับเรา
เข้าไปที่เขื่อนแต่หน้าแล้งเนี่ยมันควรจะมีปริมาณการกักเก็บน้ำ ใช้น้ำประปา จาก อำเภอกระนวนขอนแก่น เพราะฉะนั้นแหล่งน้ำเนี่ย หนองบางเดือนห้าอยู่แค่อันเดียวแล้วหน้าแล้งเขาไม่มีน้ำตรงนี้เราจะทำยังไงเพิ่มพื้นที่บริการมาถึงเขาได้
ข้อข้อแรกนะครับเป็นการสูบน้ำจากลำน้ำชี เข้าคลอง ซี แอน ซี อาร์ หรือคลอง ซี อาร์
จุดสูบน้ำก็จะมาจากเขาพระนอนนะครับ แต่ว่าก็ ที่ที่อยู่ในแผนด้วย แต่ นะครับ ถ้าย้ายเฉพาะจุด
จะเป็นเกือบขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ สิ่งที่ได้ พบนะครับ แล้วก็สิ่งที่ จะนำเสนอผู้สื่อข่าว แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนในชั้นต้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าโครงการส่งน้ำรักษาลำปาวเนี่ย ได้ก่อสร้างมาเป็นเวลานานปีแล้วนะครับ ก็หลายสิบปีมาแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำหลักแห่งหนึ่งของภาคอีสานตอนกลางนะฮะ ก็มีปริมาณความจุประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ศักยภาพเรื่องของการเก็บกักเนี่ยถือว่าเต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับ เราก็ต้องกลับมามองดูเรื่องของการพัฒนาปรับปรุงบริเวณหัวงานนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการปรับปรุงระบบส่งน้ำนะครับ การปรับปรุงบริเวณตัวเขื่อนลำปาวเองเนี่ยนะครับ ก็คงจะต้องดูเสถียรภาพหรือความมั่นคงแข็งแรงให้ดีที่สุดนะครับ ระบบส่งน้ำด้วยไฟฟ้าในพื้นที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านซ้ายด้านซ้ายของตัวเขื่อนลำปาวนะครับ ขึ้นมาด้านซ้ายจะเป็นเนินเขาขึ้นมานะครับ อันที่สองก็จะเป็นเรื่องของพื้นที่ยางตลาดและห้วยเม็ก อันนี้ก็คือจะอยู่ด้านตะวันออกเฉียงใต้ของตัวเขื่อนลำปาวนะครับสำหรับอันล่างสุดนี้บริเวณหนองเลืองเปือยหรือบึงเลืองเปือยเนี่ยก็อยู่ตอนตะวันตกเฉียงใต้คือตอนใต้เกือบจะติดดังแม่น้ำชีนะครับสามพื้นที่เนี่ยพื้นที่แรกก็จะจะช่วยเหลือพื้นที่ได้ประมาณสัก สามหมื่นสองพัน ไร่นะครับ พื้นที่สองก็ห้าหมื่นนะครับ พื้นที่สามก็สอง สองหมื่นกว่าไร่นะครับ รวมทั้งสามโครงการก็ประมาณแสนไร่นะครับ ก็อันนี้ทางกรมชลประทานก็ได้วางโครงการรองรับไว้ในอนาคตครับ